สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์นำเด้อจ้ะเด้อ โอ๊ย ปวดหัวแท้ โอ้ย ตื่นแต่ตี 4 เด้อเดี๋ยวนี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีทั้งห้าท่านด้วยนะคะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ เฮ้ยทำไมวันนี้ด้ายขาดดีจังเลยเนี่ย เปลี่ยนหลอดใหม่ดีกว่าไหม โอ้ยง่วงนอนมากเลยทุกคนเลยโอ้ย กินอะไรจะตาสว่างไหมอ๋อมีมะขามอยู่ อืม ตายแซ่บเลย อืม <coughs> ไหนอ่ะ อ๋อไม่เห็นเลยอ่ะ อืม แต่ต้มขาหมูไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย สวัสดีนะคะมากินมะขามนำกันเด้อพี่น้อง อืม เปรี้ยวสะใจอ่า ตาแจ้งแล้ว จิ้มใส่เกลือดีกว่า ส้มตาโล โอ้ย ใครบอกทำงานอยู่บ้านสบายเนี่ย ไม่ได้สบายเลย สวัสดีนะคะ แม่ปู แม่ปู สวัสดีแม่ปู ง่วงนอนมากเลยแม่ปู ทำงานสะเงอะสะเงอะอยู่นี่นะ <laughs> มืนตาไม่ขึ้นแล้วเด้ ขอบคุณนะคะแม่ปู ไปกินมะขาม นอนนอนเลยจะนอนแล้วเนี่ย ไปกินมะขามจิ้มเกลือมาเมื่อกี้นี่ มะขามชุดที่เก็บให้แม่ปูนั่นแหละ ป้าณัฐเพิ่งไปงานวัดไง งานวัดบุญกฐินไง บุญกฐินเมื่อวันอาทิตย์น่ะ ก็เลยไปเก็บมาอีก หวย อย่างเนาะ คุณชัยมงคลเอ้ย อยากกินน้ำพริก <laughs> มะขามอีกไม่มีเวลาทำว่าสัน มะขามเยอะมากแม่ปูวันนั้นน่ะไปวัดอ่ะเมื่อวันอาทิตย์อ่ะไปเก็บมาอีก แล้วมันมี เป็นรุ่นๆน่ะแล้วมันมีออกดอกแล้วมันกำลังเล็กๆอีกก็มี ทำกินแม่ปูปนัดทำแล้วมันไม่ได้มันไม่มีคนกินด้วยไง เจ้าบอกมาเป็นโตโลดพญายชัยมงคลเลยแต่อย่ามาบอกแบบนี้ข้อยซื้อบ่ถูกดอก ข้อยกำลังสิไปนอนแล้วเดี๋ยวนี้นอนสินอนฝันเอาคือกันนั่นล่ะ <laughs> ตื่นตั้งแต่ตี 4นะทุกคน ไม่มีเวลาแม่ปูก็งานยุ่งเนาะ ทำกินคนเดียวค่ะอร่อย <laughs> อร่อย มันก็ใช่อยู่ <laughs> เดี๋ยวถ้าอาทิตย์หน้า เดี๋ยวถ้าอาทิตย์หน้าไปเก็บนะ เดี๋ยวเอาให้อีก โอ้ย ข้อความหยังเนาะถึกระงับเนาะข่อยเบิ่งได้บ่ แม่ปูเหรอแม่ปูกิน <laughs> แม่ปูไม่มีประแจมันก็เลยเป็นแบบนี้ใช่ไหม <laughs> เพิ่มให้ใส่ประแจให้แล้ว แม่ปูกินเนี่ยเป็นแบบนี้พิมพ์แค่นี้ทำไมต้องตรวจสอบเนี่ยหรือว่า แม่ปูกินเล่นแทนข้าว เลยค่ะเนี่ยแค่นี้เอง อืม แค่นี้เขาก็ไอ้นี่เนาะ วันนั้นใส่ประแจให้แล้วแม่ปู <laughs> เมนธรรมดาเองใช่ก็ธรรมดาอ่านดูแล้วก็ธรรมดา <laughs> โอ้ย โอละนอ ง่วงนอนมากเลยแม่ปูจริงๆ จะเอาแค่ 20 นาทีก็พอ เดี๋ยวไปสักงีบหนึ่ง ตี 4 เนาะ ตื่นมาแล้วก็มานั่งทำงานใช่ไหม มันก็กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 5 ชั่วโมงแล้ว ไม่ค่อยได้ลงคลิปไงช่วงนี้ 20 นาทีนะคะทุกคน พอละ ง่วงนอนแฮง จะไปหยอดตาด้วย ตาแฉะเนี่ย ฝุ่นเยอะ ตาพร่ามัว แม่ปูบอกแม่นธรรมดา แม่นธรรมดา แม่นอยู่ มันไม่มีประแจ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาเข้มงวด <laughs> แม่ปูบอกแต่งตัวอยู่ค่ะ จอดฟัง โอเค แม่ปู เดี๋ยว 20 นาทีจะลงแล้วนะ ง่วงนอนมากเลยนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าไปเก็บนะ เดี๋ยว ถ้ามันแก่เกินก็ไม่นี่นะ แต่ถ้ามันอ่อนๆ แบบว่า แต่แก่ไม่เป็นไรเนาะ บางคนเขาขูดเอาเนาะ เหมือนแม่ปูก็ขูดเอา บางคนเขาตำหมดเลยไง มันไม่อร่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อ 20 นาทีแล้ว ขอไปพักสายตาก่อนเด้อ เดี๋ยวมาขึ้นใหม่เด้อ ต่อไปจะขยันขึ้น แก่ๆ ต้องเอาเมล็ดออก ไม่อร่อย ใช่ ใช่ บ๊ายบายแม่ปู ป้าณัฐตื่นแต่เช้าจัดนะ ตั้งแต่ยังไม่ตี 4 ดีนะ แล้วมันง่วงไง พอแดดออกแล้ว ลืมตาไม่ขึ้นเลย บ๊ายบายเด้อ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะทุกคน <laughs>